วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น อาจมีคำหยาบคาย หรือกิริยาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้ทำตาม เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
พี่จอร์จเตือนแล้วนะ สวัสดีครับพี่จอร์จรายงานตัวครับวันนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ฮะให้กับช่องพี่จอร์จนะคนละ1ไลค์1 Subscribe ก็พอนะคนที่กดแล้วอย่าไปกดกลับเด้อช่วงนี้ครับช่วงหน้าฝนนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้พายุเข้าทางภาคอีสานเด้อเป็นห่วงเป็นใยชาวภาคอีสานด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้มากับเกมนะ Fortune Ox นะสวัสดีปีวัวนะ <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยเกมนี้ยังคงฮิตอยู่ตลอดกาลเนี่ยวัวกระโดดนะกระโดดขึ้นมาเซ มาเดี๋ยวลุยฮะวันนี้มากันจัดหนักๆกันเลยแล้วกันนะมาดูว่าวันนี้จะได้วัวกระโดดหรือเปล่าโอ้โหนี่ได้รางวัลใหญ่ไปเลยถอนเลยไหมเนี่ย <laughs> 590 บาทนะฮะอู้นี่เอาอีกแล้วฮะอู้บินวิก big win นะแหมสวยงามแจ่มแจ๋วว่า1,080 บาทเฮ้ย โอ้ยวันนี้มาว่ะวันนี้อู้ไม่ได้เล่นนานนะพี่วัวนะพี่วัวไม่ได้เล่นนานนะ มาเดี๋ยวลุยกันต่อฮะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะมีกระโดดเด้า9ชั้นหรือเปล่านะ นี่แหม นี่เข้าดีอ่ะค่อนข้างที่จะเข้าได้เข้าดีฮะแหม มาอย่าชมเยอะฮะเดี๋ยวไม่เข้านะนี่เดี๋ยวค่อยไปชมกันตอนท้ายคลิป <laughs> มาครับนี่ฮะกดแบบ manual ไปเลยฮะนี่กดไปฮะว่างๆก็กดไปฮะถ้าไม่ว่างก็ auto นะแค่นั้นเองฮะ นี่ฮะจับหัวใจมาแล้วก็กระโดดขึ้นมาเซอ้าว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 นี่ลงมายังไงฮะคูณไหมคูณไหมคูณไหมฮะคูณไหมโอ้โหวายมาแบบนี้ขอประทัดประทัดเต็มเต็มแผงฮะ รับไปซี big win นะแหมไม่ธรรมดาฮะ แหมถึงได้ตัวแตกน้อยครับแต่สวยงามครับอีก 1,080 บาทฮะอุ้ยวันนี้บวกค่อนข้างเร็วนะบวกมา 2,000 แล้วนะ เล่นแค่2 นาทีฮะ เอาฮะแหมช่วงฝนฟ้าคะนองแบบนี้ฮะแหมนั่งเล่นปั่นชิวๆไปฮะ นะพอได้มีเงินอู้เอาอีกแล้วฮะโอ้โห น้องส้มฮะเฮ้ยรักคนชื่อส้มฮะ big win 1,800 บาทแน่นอนฮะเมื่อกี้เห็น180คูณ10เด้อ mega win ไหมฮะ โอ้สวยสวยงาม super mega win นะ โอ้ยเอาเรื่องฮะ ไปฮะยังไปต่ออู้เกมนี้ยังเล่นได้ฮะปีนี้ จริงๆอะทุกปีมันก็จะมีเกมแนวนี้ออกมาเนาะปีก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเกมหนูนะแล้วก็ออกมาเป็นเกมวัวแล้วปีนี้เป็นเกมของ Tiger Fortune แต่ Tiger นี่มันไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ <laughs> มันอะไรก็ไม่สุดเท่าพี่วัวจริงๆพี่วัวนี่คือสุดจริงๆอะที่สุดของแจ้นะที่สุดของใจนะฮะ มา ไปต่อเรื่อยๆฮะไปต่อเรื่อยๆนะเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์กันอยู่นะ ช่วงนี้แหมมียักยึกยักยักแต่ยังไม่เข้าอ่ะ นี่ฮะน้องส้มยังเข้ามาต่อเนื่องเอาอีกแล้วฮะเอาอีกแล้วฮะ ดูฮะนี่ big win แบบเข้าธรรมดานี้รอบ4นะ เฮ้ย นี่ฮะ1,090 บาทฮะ นี่หมุนครั้งละ36 บาทเองนะ อู้สวยงามฮะสวยงามแจ่มแจ๋วฮะ เอาฮะไปเรื่อยๆฮะ นี่หมุนมาอึดึบอึจะอึ มา เนี่ย Fortune Ox นะครับเนี่ย Fortune แล้วก็ OX นะเขาอ่านว่า Ox เด้อไม่ได้อ่านว่า OX นะไปอ่านว่า OX นี่อายเขาเลยนะ Big Win อีกแล้ว720 บาทนะ เฮ้ยเอาเรื่องฮะ นี่บวกมาเป็น 3,000 น่าจะ 3-4 พันแล้ว ไหนนี่โอ้ยนึกว่าจะกระโดดขึ้นมาเซ่อีกรอบนึงนะ โอ้ยังไม่มานะเอาฮะไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะโอ้ย เข้าแต่ละดอกนี่บอกเลยว่าเจ็บๆกันคันกันทั้งนั้นฮะ เนี่ยแตกนอกดีฮะวันนี้เนี่ยช่วงฝนพรำช่วงฝนพรำแบบนี้ฮะ มา ลุ้นกันต่อไปฮะลุ้นกันต่อไปฮะตอนนี้4 นาทีกว่านะบวกมาประมาณ 3,000 นะ 3-4 พันแล้วฮะโอ้แตกนอกอู้เข้าดีฮะ นะ Fortune Ox ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆฮะแหมนานๆมาจับเกมนี้แล้วก็บวกไปอีกแล้วฮะ198 บาทนะ ยังหมุนต่อเนื่องฮะทำได้ดีเหมือนกัน เนี่ยก็ยังเข้านะกดเข้าเรื่อยๆเนี่ย อุ้ยรู้สึกอยากกินหมูกระทะ <laughs> ไปถอนเงินไปกินหมูกระทะดีกว่าเนี่ยอากาศบรรยากาศแบบนี้หมูกระทะแกล้มเบียร์นะเย็นๆนะแหม นะน่าจะดีเลยนะฮะ มาอู้เอาอีกแล้วฮะนี่ฮะ อู้บอกเลยไม่ต้องกระโดดนะ big win ก็มา ไม่จำเป็นต้องกระโดดใดๆทั้งสิ้นนะ รับไปอีก 1,800 นะ เอ้ย เอาเรื่องนะบวกมาเกือบ 5,000 แล้ว พอสิครับแบบนี้ เนี่ยไปกินบุฟเฟ่แกล้มเบียร์เย็นๆเอาละฮะเดี๋ยวฝากกดติดตามกด Subscribe กับช่องพี่จอร์ดด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากไปด้วยแล้วกันกับ AKM 888 นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามพี่จอร์ดคนนี้ด้วยนะครับคนที่ตัวเล็กๆยิ้มหวานๆสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
灵的那道光会越过黑暗，打破一切恐惧，我能。